แฟนพันธุ์แท้ทองคำอย่าง Peter Schiff นะครับเขาออกมาเปิดเผยว่าถ้าเขาจะซื้อบิตคอยน์เนี่ย ราคาบิตคอยน์ต้องลงต่ำที่สุดเขาถึงจะซื้อ และราคานี้ก็คือ $1 เท่านั้น มันจะเป็นยังไงนะครับ มันมีความมันและมีความกาวยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูลไปกับช่อง Coin New Moon วันนี้มาติดตามข่าวของ Peter Schiff Peter Schiff นะครับ เริ่มกาวบิตคอยน์มาตั้งแต่ปี 2017 และหลังปี 2017 นะครับ กาวบิตคอยน์มาตลอดเลย Peter Schiff เป็นใครนะครับ บอกเล่าเบื้องหลัง เล็กน้อย ว่าคนนี้เป็นราชาทองคำนะครับ เป็นเอเย่นและเป็นคนขายทองคำเลยนะ และสิ่งที่เขาเข้ามาเกรียนบิตคอยน์เนี่ย เป็นเพราะว่าเขาเสีย ลูกค้ากลุ่มของตัวเองไป อันเนี้ยเป็นทฤษฎีที่ผมคาดนะครับ เขาเสียลูกค้ากลุ่มตัวเองไป พอลูกค้าบางคนเคยลงทุนกับทองคำของเขาอยู่ดี ก็ไปลงทุนบิตคอยน์เขาก็เลยพยายามที่จะตัดขาบิตคอยน์นะครับ และพยายามที่จะสร้าง ข่าวลือ ทฤษฎีต่างๆที่ทำให้บิตคอยน์เนี่ย ไม่น่าเชื่อถือ และลูกค้าบางกลุ่มที่ไม่ได้แข็งแรงต่อความรู้ของเกี่ยวกับบิตคอยน์หรือความเข้าใจเกี่ยวกับตลาดของคริปโตเคอเรนซี ออกจาก ตลาดของคริปโตเคอเรนซีไปเข้าอยู่ทองคำเหมือนเดิม ฉะนั้น ตอนนี้นะครับมันเป็นศึกเลยระหว่างบิตคอยน์และทองคำนะครับ ในหลายเจ้านะครับ ในหลายคนก็ออกมาโจมตีอย่างนี้เหมือนกัน ไม่ใช่ Peter Schiff อย่างเดียว แต่ Peter Schiff เนี่ยดังที่สุดและพอที่จะมาเป็นข่าวได้ ทฤษฎีของ Peter Schiff นะครับ ก็เป็นทฤษฎีที่ เขานำเสนอมานะครับ ในเรื่องของการ วาดกราฟ เขานำเสนอมาอย่างนี้ ทฤษฎีเขาเรียก head and shoulder นะครับ เราก็จะเห็นนะว่า head คือหัว shoulder คือไหล่นะครับ เขาทำกราฟมา head ก็คือหัวคือราคาสูงสุดของ Bitcoin เขาเชื่อว่าราคา ของ Bitcoin เนี่ยมันไปถึงจุดสูงสุดละที่ 65,000 และมันจะต่ำลงมาที่ไหล่ ไหล่ก็คือ 30,000 นะครับ ประมาณ 30,000 ดอลลาร์ และท้ายคือด้านล่าง Bitcoin จะเหลือแค่ $0 หรือ $1 เท่านั้น Peter Schiff บอก Bitcoin ไม่มีค่าอะไรเลย อันนั้นเป็นทฤษฎีที่ดังที่สุดของเขานะครับ แล้วก็สร้างแรงกระเพื่อมให้กับวงการในคริปโตเคอเรนซีมากพอสมควรเลย โดยเฉพาะคนที่เข้ามาใหม่และอยู่ในวงการอื่นๆนะครับ อยากลองในบิตทรัพย์สินหรือสินทรัพย์พวกบิตคอยน์ ฉะนั้น เขาทำแน่นอน แต่ผลปรากฏว่า ทฤษฎีของเขาเนี่ยก็มีคนเชื่อเยอะนะครับ แล้วก็มีคนออกไปจากวงการคริปโตเคอเรนซีเยอะ และเป็นอีกสาเหตุที่ พวกกลุ่มข่าวต่างๆเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเอามาเป็นประเด็นเกี่ยวกับว่าถ้าบิตคอยน์เนี่ยทำไมถึงราคามันร่วง นะครับ มันมีสาเหตุอะไรบ้าง อย่างน้อย เรื่องของ Peter Schiff จะต้องติดในรายไตรมาสหนึ่งไตรมาสสักครั้งหนึ่งที่เป็นตัวที่ทำให้ราคาบิตคอยน์ร่วง Peter Schiff นะครับเป็น anti Bitcoin เลย เพราะว่าเขามีประโยชน์จากทองคำเขาถึงเชียร์ทองคำฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรนะ เราต้องไปชมในเนื้อข่าวด้วยกันว่า Peter Schiff ในครั้งนี้เขาจะมาพูดอะไรเกี่ยวกับ Bitcoin บ้าง สภาวะเงินเฟ้อนะครับ เนื่องจากว่า Bitcoin เนี่ยเป็นโจทย์อันหนึ่ง ที่ Peter Schiff นะครับเขากล่าวอย่างนี้นะว่า Bitcoin เนี่ยไม่สามารถแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับ สภาวะเงินเฟ้อได้หรอก เพราะอะไรนะครับ Bitcoin เป็นแค่ ตัวการเก็งกำไร มันไม่มีมูลค่าจริงของมัน มันเป็นแค่การเก็งกำไรเท่านั้น และ Bitcoin นะครับเป็นแค่สินทรัพย์ไม่สามารถเป็นเงิน fiat ได้ โดยที่ตอนนี้มีกระแสเรื่องเอลซัลวาดอร์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ การที่ Bitcoin เนี่ยสามารถเป็นเงิน fiat ได้ เขาบอกมันไม่จริง มันเป็นสินทรัพย์มากกว่า ฉะนั้นสินทรัพย์เดียวที่สามารถจะแก้ไขได้คือทองคำต่างหาก Peter Schiff ได้นำเสนอตรงนี้นะครับ บอกทองคำคืออย่างเดียว บิตคอยน์ไม่ใช่ ฉะนั้น Peter Schiff มองเรื่องของเรื่องนี้ เข้าไปสู่ของเรื่องของการพิมพ์เงินของรัฐบาล ทฤษฎี MMA ทฤษฎีการเงินสมัยใหม่นะครับ รัฐบาลพิมพ์เงินเข้ามาเป็นจำนวนเยอะมาก เพื่อจะเอามาแก้ไขในช่วง 18 เดือนที่ผ่านมาในการแก้ไขโควิด การตกงาน แล้วก็เรื่องของ แก้ไขสภาวะโควิดนะครับ ต่างๆเนี่ย ก็ต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลเลย เพราะคนตกงานนี่ คนไม่มีงานทำ บริษัทเลิกจ้าง และเกิดปัญหาอะไรหลายต่อหลายอย่างในชุมชนในสังคม แค่เรื่องการตกงานนี่แหละ ปัญหามากๆ ร้านเนี่ยต้องหยุดขายนะครับ ไม่สามารถขายของได้เลย แล้วก็ห้างก็ต้องปิด อะไรก็ต้องปิดหมด อะไรก็ต้องไม่สามารถทำได้หมด เศรษฐกิจ หยุดทันที โดยเฉพาะพวกสายการผลิตพวกโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ มันติดโควิดง่าย เลยก็ต้องหยุด รัฐบาลก็ต้องพิมพ์เงินเข้ามาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ และเงินเหล่านี้มันเป็นจำนวนมหาศาลเลยนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือว่ารัฐบาลเนี่ย ต้องการที่จะเอาพิมพ์เงินมาในระบบเนี่ย เพื่อเอามาแก้ไขหนี้ของตัวเอง และสร้างหนี้แบบเป็นอนันต์เลย นะครับ ก็คือ ทบหนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดไม่มีเงินจ่ายติดหนี้ก็พิมพ์เงินเข้ามาในระบบ ให้ ระบบเนี่ยมันสามารถ มันไปต่อได้แบบข้างๆขู่ๆนะ และเมื่อไปต่อได้แบบข้างๆขู่ๆเราก็จะเห็นประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะอังกฤษสเปนดัช มันเกิดขึ้นมากมายนะครับเรื่องของเงินเนี่ยเสื่อมค่าลง แต่ตอนนั้นไม่ใช่โจทย์ของการพิมพ์เงินนะครับแต่เขากำลังจะบอกว่าโจทย์ทฤษฎีสมัยใหม่เนี่ย จากการพิมพ์เงินเนี่ยจะทำให้เงินอ่อนค่าลงมากๆถึงแม้ว่าจะมีการแก้ไขหนี้ได้แต่คนจะไม่ยอมรับนะครับโดยเฉพาะภาคการลงทุนจะไม่ยอมรับค่าเงิน ของประเทศอเมริกา เงินดอลลาร์จะค่าเงินจะสูญไปอย่างมากเลย และจะทำให้เกิดสภาวะเงินเฟ้อขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นมาในระบบของเศรษฐกิจของอเมริกา ประเทศบรรดาประเทศที่อยู่รอบๆหรือพึ่งเงินดอลลาร์นะครับอย่างเอลซัลวาดอร์อย่างลาตินอเมริกาหลายประเทศก็จะตายก่อนเอลซัลวาดอร์ถึงมีโจทย์คือว่าเขาต้องผลักดันบิตคอยน์มาให้ได้เพื่อเขาจะรอดตาย ใน สภาวะหนึ่งหรือในช่วงเวลาหนึ่ง ใช้บิตคอยน์ในการแก้เพราะเขารู้แล้วว่าดอลลาร์ไปไม่ได้นะครับ เขาต้องเจอปัญหาอย่างแน่นอนเรื่องการเงินในอนาคตถึงแม้ว่าพี่ใหญ่จะมีการห้ามปรามยังไงแต่เอลซัลวาดอร์บอกผมขอเอาตัวรอดเถอะผมไม่ไหว ถ้าเกิด สภาวะเงินมันเฟ้อมากๆประเทศที่3อย่างผมอาจจะตายก่อนได้ ถ้าโดนโจมตีค่าเงินก็จะเป็นแบบ เวเนซุเอลาและอาร์เจนตินาเม็กซิโก เหล่านี้ โดนโจมตีมากๆเลยแล้วจนทำให้ประเทศเนี่ยเกิดสภาวะเงินเฟ้อครั้งใหญ่นะครับจนประเทศเหล่านี้ล้มละลาย ประเทศต่างๆจึงไม่อยากล้มละลายนะครับเราก็กำลังหาสินทรัพย์อะไรบางอย่างที่ อยู่เบื้องหลังของเรื่องนี้ นั้นเรื่องของอเมริกานะครับก็เขาก็กำลังหาวิธีเหมือนกัน ตอนนี้ทางเจอโรม พาวเวลนะครับได้ทำการนัดกับ CEO ของ Coinbase เอาไว้ ก็ประเด็นสองหลักก็คือว่า เขาต้องการที่จะเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับเงินสกุลดิจิตอลมากขึ้น 2 คือ CBDC นะครับเพื่อจะสามารถ พลิกหมากตัวหนึ่ง เกี่ยวกับ ค่าเงินของดอลลาร์ที่ เสื่อมค่าลงมากๆเขากะจะพลิกนะครับเพื่อจะ ทำให้การแก้ไขเศรษฐกิจครั้งนี้สามารถเป็นไปได้ ฉะนั้น Peter Schiff นะครับเขาได้เสนอทฤษฎีนี้มาให้เราเห็น มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับและมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และมันไม่สามารถที่จะ ช่วยเหลือ และ เบามือได้นอกจากเราต้องช่วยตัวเราเอง แต่ Peter Schiff บอกคุณต้องเลือกสินทรัพย์ให้ดีนะ ตกลงคุณจะเอาทองคำหรือบิตคอยน์ เอาเลือกเอาแต่เขาเชื่อทองคำไม่เชื่อบิตคอยน์บอกบิตคอยน์เป็นสิ่งที่ลวงโลกนะครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือ และเป็นคุณล่ะคุณเลือกอะไร1นะครับ บิตคอยน์ เพียวๆอย่างเดียว 100% คุณเลือกคริปโตเคอเรนซีเพียวๆอย่างเดียว 100% 1 2 ก้ำกึ่ง คุณเลือกทองคำหรือคริปโต เอาให้แน่3คือเลือกทองคำอย่างเดียว นะครับแบบ Peter Schiff แล้วแต่ว่าคุณเลือกแบบไหนส่วนตัวผมเลือกอันกลางนะครับ อันกลางแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของผมน่าจะอันแรกมากกว่านะเพราะว่าทองคำมันขยับยากนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครจะเล่นอะไรพวกนี้มันต้องมีเงินเยอะจริงๆนะครับ ก็ยากเหมือนกันก็เลยชอบในวงการคริปโตเคอเรนซีมากกว่าในอนาคตก็อาจจะผลักดันไปทางคริปโตเคอเรนซีอย่างเดียวนะครับเพราะรักคริปโตอย่างเดียว รักบิตคอยน์นะครับรักดอชคอยน์รักเหรียญน้องหมารักอีเธอเรียมรักทุกอย่างเลยเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซี แต่ว่าทองคำผมขอตั้งคำถามไว้ก่อนกันเพราะว่าทองคำก็ราคาตกตลอดโดยสภาวะเงินเฟ้ออย่างนี้นะทองคำยัง ราคาไม่กระดิกไปไหนนะครับ ก็มีขึ้นบ้าง แต่ผมไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับทองคำมั่งนะครับเพราะผมก็ซื้อไว้เหมือนกันไว้ตอนราคามันขึ้นผมก็ค่อยขายแต่รอบการขึ้นเนี่ย น่ากลัวเหมือนกัน แทนที่มันจะขึ้นเหมือนตอน ช่วงเกิดโควิดใหม่ๆมันก็ร่วงนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะเฉิดฉาย ในวงการของ มหาเศรษฐีหรือวงการของสินทรัพย์ต่างๆได้นะครับก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่คนเอามาพูดมากแต่คริปโตเคอเรนซีเป็นประเด็นที่ดีนะครับและผมคิดว่ามันจะแก้โจทย์แต่การแก้โจทย์เนี่ยอาจจะไม่ใช่บิตคอยน์ ผมต้องบอกอย่างนี้นะว่าจะไม่ใช่บิตคอยน์นะครับ แต่บิตคอยน์เนี่ยจะเป็นตัวทำให้วงการของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเพิ่มมูลค่า โดยกลุ่มพวก ลาตินอเมริกาเนี่ยแหละ และเขาเชื่อว่าลาตินอเมริกาจะเป็นตัวผลักดันทำให้บิตคอยน์ราคา $100,000 ต่อ1บิตคอยน์เลยทีเดียว และบิตคอยน์จะมีค่าขนาดนั้นจนคนต้องหาทางเลือกอื่นๆนะครับว่าจะใช้เงิน fiat ใน เหรียญไหนนะครับอาจจะเป็นเงิน CBDC นะครับที่เป็นเงินสกุลของท้องถิ่นนั่นแหละแต่ว่าเป็นรูปแบบดิจิตอลก็ว่ากันอีกที แต่ Bitcoin นะครับเป็นตัวกู้เศรษฐกิจและเป็นตัวกู้ ความน่าเชื่อถือเกี่ยวกับวงการของคริปโตเคอเรนซีอาจจะไม่ใช่เป็นตัวกู้เศรษฐกิจนะครับแต่เป็นตัวกู้ ความน่าเชื่อถือเกี่ยวกับเงินสกุลดิจิตอลและเป็นตัวชูโรงใหญ่นะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบอะไรอย่างนั้น 100% และไม่ได้คาดหวังอย่าง 100% แต่มันจะเป็นตัวที่เป็นใบเบิกทางให้กับเงินสกุลดิจิตอลนั่นเอง สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง และกดปุ่มติดตามนะครับ วันนี้เราขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะ และเรามี 4 ช่องทาง คือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามี 3 กลุ่มนะครับ แต่มี 2 กลุ่มหลักก็คือ Cryptocurrency Community ก็สามารถเข้าไปได้เลย เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะ แนะนำว่าให้ท่านเนี่ยเข้ามาทักเราที่ Facebook และเราจะส่งลิงก์ไปให้ เพราะลิงก์เนี่ยมันมีการอัปเดตรายชั่วโมงนะครับ บางทีผมส่งไปใน Line เนี่ย ผมหรือว่าส่งไปใน YouTube เนี่ยมันไม่อัปเดต Line ก็ด้วยมันไม่อัปเดตนะครับ ถ้าเกิด มาหาผมทาง Line ผมจะไม่ค่อยอ่าน Line นะครับ ฉะนั้น Facebook เนี่ยจะเรียลไทม์มากกว่านะ เราก็ ถ้าเกิดเข้าไม่ได้เนี่ย ผมจะอัปเดตลิงก์ให้ตลอดนะ ก็สามารถเข้าไปได้นะครับ และผมจะให้ลิงก์ตรงนั้นเอาไว้ เพื่อจะเข้าไปในกลุ่ม เพราะกลุ่มนี้จุดเน้นคือความเป็น community ความเป็นข่าวสาร ความเป็นกะนักเทรดนะครับ แบบเริ่มต้นก็สามารถทำได้หมดเลย และสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่าท่านเนี่ยจะสามารถ ทำให้พอร์ตการลงทุนของ